ตั้งแต่ตอนท้องนะคะ จริงๆก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปก็จะมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำริ้วรอยมันมาหมดเลยช่วงท้องเนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนจะรู้ดีนะคะ แต่ริต้าก็มีตัวช่วยก็คือตัวนี้เลยริต้าอยากจะแนะนำจริงๆก็คือ ALESE นะคะเป็นครีมที่พัฒนาเพื่อผิวคนไทยแต่ผลิตที่เกาหลีนะคะก็คือ
อืม อ๋อเหรอมาจากเกาหลี
มาจากเกาหลี Make in Korea นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะก็คือใช้ได้ตั้งแต่ Day Cream Night Cream นะคะแล้วก็ Eye Cream ก็ใช้ได้นะคะเป็น Sleeping Mask ได้ด้วยจะช่วยให้ผิวเรียบเนียนเนียนนุ่มนะคะ
อ๋อ ครับ
ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยแลดูจางลงหมดเลยตอนนี้มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่นแล้วด้วย
เออ
อ๋อ
สามารถหาซื้อซองแบบนี้ได้นะคะซองส้มนะคะแล้วก็ขั้นตอนแรกเลยในการเปิดผิวนะคะก่อนที่จะทาตัวครีมเซรั่มน้ำตบทู
ที่เมื่อกี้เราพูดถึงเซรั่มตัวนั้นน่ะ
in one
อืม
เออ
ใช่อันนี้ตัวนี้ริต้าจะชอบมากๆเพราะว่าเป็นทั้งน้ำตบแล้วก็เป็นทั้งเซรั่มนะคะ
อืม
สารสกัดในนี้กว่า สิบหก ชนิดนะคะก็คือแพนตอนซีคอลลาเจนกิก้าไวนะคะบำรุงผิวเนี่ยให้แลดูเนียนนุ่มสว่างกระจ่างใสมากๆตัวนี้ริต้าจะใช้เป็นตัว
โอ้
boost ผิวก่อนเลย
อ๋อ
ค่ะริต้าจะชอบมากๆเพราะว่ามันใช้คู่กันอ่ะมันดีมากๆมันได้ผลดีมากๆคือริต้าใช้แล้วริต้าเห็นผลจริงๆแล้วอย่างริต้านะคะเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากแต่ตัวนี้ริต้าใช้แล้วไม่แพ้เลยตัวริต้าใช้แล้วริต้ารักมากชอบมากๆก็คืออย่างตอนริต้าให้นมอะค่ะริต้าก็ใช้ตัวนี้ก็สามารถให้นมได้เพราะว่าไม่มีสารประหลอดไม่มีสารตกค้างใดๆเลยใช้แล้วผิวก็จะสดใสชุ่มฉ่ำมาก
เออได้ผลดีมากเลย ครับผม อืมครับผม อืม อ๋อ ไม่อันตรายต่อเด็กเนอะเพราะเป็นธรรมชาติหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่อันตรายเพราะเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารประหลอดค่ะ
ครับผม เอาล่ะ